ที่ครับผมก็ได้รู้เรื่องราวแล้วแต่ว่าสำหรับผมนะครับคือควาวิจารณ์ที่เกี่ยวกับตัวเรื่องราวครับตัวงานนะครับผมรับได้ทั้งหมดและยินดีที่จะรับทั้งหมดจริงๆครับแต่ว่าคอมเมนต์ที่เกินเส้นเป็นการบูลลี่และเป็นการพูดสิ่งที่ไม่ได้เป็นความจริงนะครับที่แลแล้วก็เลยไปถึงพ่อแม่ผมครอบครัวผมอ่ะผมเป็น่นมันเป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องครับแล้วผมเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับใครเลครับเกมเกมน่อยไม่้อะไรนะครับไม่น่อยครับไม่หน่อยครับเราเราเป็นบุคคลสาธารณะแล้วเราเราเข้าวงการนี้แล้วเราต้องรับคำวิจารณ์ได้แต่ว่าผมจะไม่รับคอมเมนต์ที่เกินเส้นครับเกินการนะผมคิว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องตกใจกป็นขนาดน้าแรงมันหนักมากก็ไม่ได้ถึงกับตกใจนะครับผมผมเป็นคนที่แยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวได้อยู่แล้วเราก็รับได้ครับ แล้วเราก็เราจะพยายามดูว่าอเขาพิมพ์เพื่ออยากให้เราพัฒนาตัวเองหรือว่าเขาพิมพ์เพราะว่าอยากปลดปล่อยอารมณ์หรือว่าอะไรสักอย่างครับผมขอบคุณมากครับคุณมองว่าเป็นการโดนรับน้องแรงมากหรือมันเป็นการใช่ครับเป็นการรับน้องก็ก็เป็นสถานการณ์ที่ผมก็เคยคิดอยู่แหละว่าถ้าเกิดเราเจอดราม่าเราจะเป็นยังไงเราจะปฏิกิริยาของเราจะเป็นยังไงครับเราก็เราได้รู้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองว่าเรารับรับมือกับดราม่าเราเป็นยังไงบ้างครับงเอะคุณพ้อว่าังไงบ้างเห็นบอกว่าเรียกแทนเรา คุณพ่อไม่ได้เพลิดขนาดนั้นไม่ได้เรลิดขนาดนั้นตอนคุณพ่อมีประสบการณ์ในวงการนี้เยอะมากแล้วคือมีพี่ๆหลายคนเายต้องไปต้อมลายครับก็ต้องฝากขอบคุณทุกกำลังใจมากๆจริงๆครับแต่ว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์ในขอบเขตของงานครับแค่นี้แหละครับตอนพอเกินแล้วผมไม่เห็นด้วยจริงๆมันเป็นเสียงไม่ถูกต้องอยากคุณพ่อว่าไงบ้างครับคุณพ่อโอเคครับคุณพ่อไม่ได้เพลิดขนาดนั้นแตก็เป็นห่วงแทนผมแต่พอเห็นปฏิกิริยาของผมแล้วคุณพ่อก็เข้าใจว่าออ๋ รับได้เเป็นคนที่เราไม่ได้ใช้อารมณ์เราเรารับแล้วเรามองอย่างให้สัตว์หลายคนจะเป็นของคนนองเองัะแบบยังไงใช่ไหใช่ครับเพราะว่าเราก็ใหม่นะ <S 2> <S 2> ผมก็เข้าใจใช่ใช่ใช่ผมเป็นคนแบบนี้มาตลอดแล้ว